เพราะฉะนั้นรสบรรดารสทั้งหลายเนี่ย นะมีมีรสอะไรเป็นต้นรสเกิดจากรากเป็นต้นนะ นะ และก็รสที่ เยี่ยมที่สุดคือรสอะไรโยม รสอะไรโยมสุขศรี รสอะไรที่เลิศประเสริฐที่สุด อ่าวิมุตติรสเนี่ย แสดงว่าอยู่ใกล้วัด ก็รู้รู้ธรรมะในวัด เหมือนอยู่ใกล้เกลือก็ต้องกินเกลือ อยู่ใกล้น้ำตาลกินน้ำตาลอ้าวใช่ไหมโยมอ่า วิมุตติรสเป็นรส หมายถึงรสแห่งความหลุดพ้น เพราะฉะนั้นคนที่นับถือพระพุทธศาสนาก็ควรจะมี วิมุตติรสเป็นเป้าหมายถูกไหมโยม เพราะว่าพระพุทธองค์ตรัสว่าความเกิดก็เป็นทุกข์ ใช่ไหม ความแก่ก็เป็น อืม ความตายก็เป็น ความโศก นะ ปริเทวะ ความคร่ำครวญพิไรลำพันธ์ก็เป็น พอเริ่มแก่แล้วปรารถนาจะไม่ให้แก่ก็เป็น พอแก่แล้วแก่เลยก็เป็นเออทุกข์เห็นไหม แสดงว่า ถ้ามันแก่จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับ แม้กระทั่งความตายเมื่อความตายนั้นมาเยือนก็เป็น ความไม่รู้จะไปเกิดที่ไหนว่า เป็นทุกข์ไหม เวลาใกล้ตายเกิดมาคิดตายนี่จะไปเกิดที่ไหน โกงเขาไว้เยอะ <laughs> นะฆ่าไว้เยอะจะไปที่ไหนเนี่ย นะเพราะนั้นต้องต้องชำระนะตรงนี้ไม่มีใครช่วยเราได้อาตมาก็พูดเลยไปสักหน่อยหนึ่งนะ ประการถัดมาท่านบอกว่า นักปราชญ์คือผู้มีปัญญาทั้งหลาย นะกล่าวว่าชีวิตของบุคคลผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญาเนี่ยประเสริฐที่สุดเลย คือศรัทธาเลยก็ จะนำไปสู่ปัญญา นะจากกรรมสกตาศรัทธาก็กลายเป็นกรรมสกตาปัญญา มีปัญญาที่เห็นตรงกับความเป็นจริงในเรื่องของ กรรมและผลของกรรม ใช่ไหม กรรมและก็ผลของกรรม ที่เราเกิดมาเป็นคนมีอายุไม่เกินร้อยปีหรือเกินก็เกินน้อยเนี่ยเพราะว่าเราทำ เหตุ มีการเว้นจากการฆ่าสัตว์ไว้เป็นต้นเนี่ยว่ามันมันแค่นี้บางคนจึงตายตั้งแต่ยังเยาว์วัย บางคนอยู่จนถึงร้อยกว่าก็ยังไม่ตายอย่างนี้เป็นต้นเพราะเขาทำอย่างนี้ไว้อันนี้เรียกว่าเกิดปัญญานะเกิดปัญญาขึ้นแล้วว่าอ๋ออย่างนี้เพราะเขาทำงี้จึงได้รับผลเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นบุคคลที่ใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตเนี่ยจึง ประเสริฐที่สุดเลย เช่น เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ แต่คนเขามายืนชี้หน้าด่าเราอย่างเนี้ย ตั้งตัวทันไหมโยมไพลิน ไม่ทันเนาะ เนี่ยเราก็ต้องฝึกไปอย่างเนี้ยเรียกว่าให้มันรู้แต่ความเป็นจริงว่าไอ้ที่เราไปทำเขาว่าเราไม่ได้ทำไม่ใช่ตรงนั้นแสดงไม่ไม่ใช่ผลของการทำดีของเรา แล้วอดีตเรารู้ไหมว่าเราทำอะไรมาบ้าง อ่าไม่รู้เลยใช่ไหมแสดงว่าเราคงจะเคยทำไว้ในอดีตนะถ้าเราด่าเขาตอบเราตีเขาตอบเราฆ่าเขาตอบเราก็ต้องไปรับผล นะอันนี้คือไม่ยอมรับความจริงนะ ก็ไม่ได้ผลนะเพราะฉะนั้นจะต้อง มีความเป็นอยู่ด้วยการใช้ปัญญาในการทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง นะ อีกปัญหาหนึ่งอันนี้จะกล่าวสั้นๆนะยักษ์ท่านได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า แล้วคนจะข้ามโอคะ ได้อย่างไร โอคะเป็นภาษาธรรมะอาจจะยากแปลเป็นภาษาไทยว่าโอคะคือห้วงน้ำ ห้วงน้ำเช่นมหาสมุทรเป็นต้น นะ แต่ในที่นี้โอคะหมายถึง ในทางนามธรรม นะ กาโมคะ ห้วงน้ำคือกามคุณรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เป็นห้วงน้ำไหม ทำให้สัตว์จมลงทำไมถึงชื่อว่าโอคะเพราะทำให้สัตว์จมจมลง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแม้แต่ธรรมอารมณ์ก็ทำให้สัตว์จมลงจมลงในไหน จมลงในไหน กิเลสทำให้สัตว์จมลงในไหนโยม เดี๋ยวต้องไปเท้าความก่อน ภพภูมิมีกี่ภูมิ ทุคติภูมิกับ สุคติภูมิใช่ไหม แล้ว อกุศลคือโลภะโทสะมันจะทำให้เราจมในไหนอ่ะ อ่าจมจมในอบายภูมิ นะ กาโมคะภโวคะอวิชโชคะพวกนี้ นะโอคะคืออวิชชาคือโมหะความไม่รู้ตามความเป็นจริงก็ทำให้สัตว์จมลงในวัฏสงสารอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสตอบยักษ์บอกว่าคนข้ามโอคะด้วยศรัทธา ข้ามมหาสมุทรมี การเวียนตายเกิดในวัฏสงสารเนี่ยเริ่มตั้งแต่ อบายภูมิที่เป็นภพภูมิที่ต่ำภพภูมิกลางคือมนุษย์ภพภูมิที่ดีเลิศประเสริฐก็คือพวกเทวดาเป็นพรหมพวกนั้น ข้าม ที่เหล่านั้นนะ อบายภูมิสุคติภูมิของมนุษย์และเทวดาสุคติภูมิของเทวดาเอ่อของพรหมพรหมก็จัดเป็นเทวดาเหมือนกันเอาพรหมและรูปพรหม ข้ามด้วยความไม่ประมาท ความไม่ประมาทคืออะไร คือทางแห่งความไม่ตายเราเคยได้ยินแล้วใช่ไหม ความไม่ประมาทเริ่มด้วยจากการมีสติรู้ตัว ยากไหมโยม ถ้าเรามีสติรู้ตัวในการก่อนที่เราจะพูด นะก่อนที่เราจะทำก่อนที่เราจะคิดมีสติอยู่ตลอดจะเป็นเครื่องป้องกันเรา นะ ถ้าใครสามารถเป็นได้อย่างนี้นะ โดยเฉพาะเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงว่า กายาวานาคืบจริงๆแล้วมันเป็นส่วนประกอบสองอย่างแค่นั้นแหละ รูปธรรมมันทำอะไรไม่ได้ มัน เห็นไม่ได้มันได้ยินไม่ได้มันรู้กลิ่นไม่ได้มันรู้รสไม่ได้มันรู้สัมผัสไม่ได้แต่มันอาศัย ตัวสภาพรู้ที่มาเกิด นะมาเกิดทางตาก็เรียกว่าเห็นเกิดทางหูก็เรียกว่าได้ยินเกิดทางจมูกก็เรียกว่ารู้กลิ่น เกิดทางลิ้นก็รู้ว่ารู้รสเปรี้ยวหวานมันเค็มเกิดทางกายก็เย็นร้อนอ่อนแข็งสัมผัสอ่อนตึงมันมีแค่สองอย่างเท่านั้นเอง สองอย่างนี้เพราะมันทำงานร่วมกันเราจึงมีความเห็นผิดมาตลอดยาวนานสังสารวัฏนะไม่ถ้วนว่ามันคือเราเป็นตัวเราเป็นของเรา โยมเนาะ มันเป็นตัวเรา สองอย่างเนี้ย นะ มันเป็นตัวเราใช่ไหม ไม่ใช่ เราในที่นี้มันยึดเอาสองอย่างนี้ว่าเป็นเรา ประสาทหูยังดีอยู่ ใช่ว่าจะได้ยินทุกครั้งถูกไหม ประสาทใจยังดีอยู่ประสาทหูก็ดีอยู่แต่เชื่อไหมว่าเราไม่ได้ยินทุกครั้ง มันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างที่จะทำให้เกิดการได้ยินขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินเกิดขึ้นเราจึงบอกว่า ฉันได้ยินไง ใช่ไหมไอ้มันเอาชั้นใส่ไปที่เรื่องการได้ยินแต่การได้ยินเนี่ยคุณจะชั้นไม่ชั้นมัน มันยังทำงานอยู่มันก็ยังได้ยินอยู่ใช่ไหมมันไม่ได้องค์ประกอบไม่ครบแล้วมันก็ เนี่ยอย่างพูดแล้วเสียงหายไปโยมจะได้ยินไหมไม่ได้ เพราะเสียงมันไม่มี แต่ถึงเสียงมีนั่งฟังอยู่ทั้งเกือบถึง ชั่วสี่สิบห้านาทีเนี่ยแต่ฉันไม่รู้เรื่องก็ได้ ฉันมีหูไหม อ่าหูดีอยู่นะสามารถฟังได้แต่ฉันไม่ได้ใส่ใจที่ท่านพูดเลย ฉันจะได้ยินไหมล่ะ แล้วจริงๆฉันก็ไม่ใช่ตัวได้ยินด้วย ใช่ไหม เพราะฉันอยากจะได้ยินแต่ฉันไม่ได้ใส่ใจ มันมันเหมือนกับมันมันมีอะไรที่ปกปิดเยอะมากมายเลยเพราะฉะนั้นในบุคคลที่จะล่วงความทุกข์ท่านจึงบอกว่าต้องอาศัยความเพียร เพียรนี้คงไม่ใช่เพียรทำไร่ไถนาค้าขายหรอก นะเป็นเพียรที่มีความสูงมากขึ้นกว่านั้น คือเพียรระวังอกุศลบาปที่ยังไม่เกิดขึ้นอย่าให้มันเกิดขึ้นถูกไหมโยม เพียรละบาปอกุศลโลภะโทสะโมหะเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นแล้ว ให้มันหมดไป แล้วก็เพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้มันเกิดขึ้นในใจของเรา กุศลที่เกิดขึ้นในใจแล้วก็ทำให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ดีไหมโยมเพียรสี่อย่างนี้ หนึ่งละบาป บาปที่มันเกิดขึ้นในใจความตระหนี่ถี่เหนียวความขี้โกรธความโลภของคนอื่นอย่างเนี้ยเป็นต้นนะ รวมถึงความไม่มีศรัทธาเนี่ยทำให้ มันหมดไป แล้วก็ ที่มันยังดีงามเราก็ทำให้มันเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นก็รักษาแล้วก็ให้เจริญขึ้นไปเนี่ยแหละเขาเรียกว่าเพียรสี่อย่าง เพราะนั้นท่านจึงตรัสว่าคนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร แล้วจะบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสได้ต้องอาศัยอะไร อย่างเดียว เดาก็ถูก เดาก็ถูกโยมตอบเลย เออปัญญาสาธุสาธุ นะ โอ้ตรงนี้ท่านถามเป็นคำถามที่ต้องต้องถามโยมด้วยล่ะ ยักษ์ถามว่าคนได้ปัญญาอย่างไรหนอ คำถามนี้ ฟังคำตอบของพระพุทธเจ้าแล้วเราเก็บเอาไปใช้เนี่ย มันจะได้แนวทางดำเนินชีวิตของเราพระพุทธองค์ตรัสว่า บุคคลเชื่อธรรมของพระอรหันต์เพื่อบรรลุนิพพาน นะ ฟังอยู่ด้วยดีย่อมได้ปัญญานะ เพราะฉะนั้นได้ปัญญามาอย่างไงโยม ปัญญาได้มาอย่างไง สุดสูสังลัพเตปัญญัง ใช่ไหม หนึ่งเกิดจากศรัทธาก่อนมีความเลื่อมใสในพระอรหันต์ทั้งหลาย เลื่อมใสเชื่อมั่นใจว่าจะทำให้เราบรรลุพระนิพพานได้แล้วก็ยินดีในการฟังสุดสูสังลัพเตปัญญัง ตั้งใจฟังย่อมได้ปัญญา แต่ถ้าไม่ตั้งใจฟังนั่งจนหมดเวลาก็ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจฟัง เมื่อมีหูแต่ไม่ได้ใช้หู แล้วจะจากหูจะส่งลงใจได้ยังไงถูกไหมโยม นะ ตรงนี้นะ พระพุทธองค์ได้ตรัสต่อไปนะจะมาอ่านตรงนี้จนจบนะแต่จะไม่ได้อธิบายหรอกนะ ท่านบอกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้ฉลาด เป็นผู้ทำที่เหมาะเจาะเหมาะสม ไม่ทอดธุระเป็นผู้หมั่นย่อมหาทรัพย์ได้โอ้หลายข้อเลยนะ ต้องฉลาดด้วยแล้วก็ทำการงานที่เหมาะสมไม่ทิ้งธุระที่ควรทำมีความขยันหมั่นเพียรย่อมหาทรัพย์ได้ คนย่อมได้ชื่อเสียงเพราะความสัตย์ อันนี้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะ คนที่มีความสัตย์แม้ว่าตัวเองจะต้องตายอย่างเนี้ย ตัวก็ตายไปแต่ ชื่อยังอยู่ในโลกนะมีตั้งมากมายถูกไหมนะอย่างนี้เพราะเขาเป็นคนมีความสัตย์ ผูกมิตรไม่ได้นะ ผู้ให้ย่อมผูกมิตรไว้ได้ทานบดีเนี่ยจะผูกมิตรไว้ได้มากมายแม้แต่แก่สัตว์เดรัจฉานนะ ถูกไหมโยม นะเป็นผู้ยินดีในการให้ ก็ผูกมิตรไว้ได้ บุคคลผู้อยู่ครองเรือนอันนี้สำหรับโยมนะ ประกอบด้วยศรัทธา นะ มีศรัทธาเชื่อกรรมและผลของกรรมเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วก็มีธรรมะสี่อย่างหนึ่งสัจจะสอง ธรรมะสามทิฏฐิ นะสี่จาคะ นะ สัจจะธรรมะ ทิฏฐิจาคะ นะอันนี้ก็ต้องอาศัยคำอธิบายนะ สัจจะนี่พอเข้าใจแล้ว นะทิฏฐิ ก็คือสัจจะธรรมะ ธรรมะก็คือการสำรวมในตาหูจมูกลิ้นกายใจเองนะครับแล้วก่อนนะทิฏฐิก็คือความเพียรจาคะก็คือการสละ สละในสิ่งที่ควรสละไปอย่างนี้ นะ เพราะฉะนั้นนะเมื่ออาฬวกะยักษ์ได้ยินคำตอบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปแล้วนะ อาฬวกะยักษ์ก็กราบทูลบอกว่า วันนี้ข้าพเจ้ารู้ชัดถึงสัมปรายิกะประโยชน์คือประโยชน์ในโลกหน้า นะโลกนี้โลกหน้านะ พระพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่เมืองอารวีเพื่อประโยชน์ แก่ข้าพเจ้าโดยแท้ วันนี้ข้าพเจ้ารู้ชัดถึงทานที่บุคคลให้ในที่ใดมีผลมาก ข้าพเจ้าจากเที่ยวจากบ้านไปสู่บ้านจากบุรีไปสู่บุรีพลางนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระธรรมซึ่งเป็นธรรมที่ดีอันนี้ก็ปฏิญาณถึง พระพุทธเจ้าพระธรรมเป็นสรณะเป็นเครื่องกำจัดภัย เพราะฉะนั้นบุคคลที่มีพระรัตนตรัยคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ เป็นสรณะคือเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกถึงเป็นเครื่องกำจัดภัยของตนเองก็จะพ้นจากความทุกข์ได้ทั้งเบื้องต้นเบื้องกลางและก็พ้นทุกข์ได้ในที่สุดวันนี้ก็ขออนุโมทนา นะกับบุญกุศลของท่านทั้งหลายที่มาถวายทานสมาทานศีล มาฟังธรรมนะถ้าขาดตกบกพร่องก็ขออภัยนะขอความสุขในกุศลธรรมของท่านทั้งหลายจงมียิ่งยิ่งขึ้นไปมีโอกาสรู้แจ้งในพระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกทั้งหลายนะเข้าถึงวิมุตติรสคือพ้นจากความทุกข์ในวัฏสงสารในการไม่เนิ่นช้า โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ โยม ถวายทานแล้วเนาะ ก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ขอกันนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้นอิจิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวัสมิชโตจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอัน ยินภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาดาสดถีพวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ โยมกลับพระรัตนตรัยและเตรียมตัวใส่บาตรกันเนาะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ส
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
โยมกราบ